ลองจินตนาการถึงห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ซึ่งเต็มไปด้วยหนังสือทุกเล่มที่เคยถูกเขียนขึ้น ความรู้ทั้งหมดของมวลมนุษยชาติอยู่ที่ปลายนิ้วของคุณ แต่ทว่าบรรณารักษ์ในห้องสมุดนี้กลับสมาธิสั้น วอกแวกง่าย และจัดชั้นหนังสืออย่างยุ่งเหยิง คุณต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์ แต่บรรณารักษ์กลับหยิบหนังสือสอนทำอาหารมาให้ คุณพยายามจะค้นคว้าเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะยุคเรเนซองส์ แต่เขากลับชี้ไปที่มุมหนังสือการ์ตูน แม้ว่าคุณจะเข้าถึงข้อมูลมหาศาลได้ แต่คุณกลับไม่สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เพราะระบบการจัดการภายในมันพังทลายลง ห้องสมุดนั้นก็เปรียบเสมือนสมองของเรา และบรรณารักษ์ก็คือสมาธิและความสามารถในการจดจ่อของเรานั่นเอง หลายคนอาจจะมองว่าการทำสมาธิเป็นเรื่องของความสงบ การผ่อนคลาย หรือเป็นกิจกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่สำหรับคนกลุ่มหนึ่ง โดยเฉพาะคนที่เรามักจะมองว่าเป็นคนฉลาด เป็นนักคิด เป็นผู้นำ หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับสูง พวกเขามองการทำสมาธิในมิติที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก พวกเขาไม่ได้ทำสมาธิเพียงเพื่อหนีจากความวุ่นวาย แต่พวกเขาทำสมาธิเพื่อฝึกฝนและปรับจูนเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเขามี นั่นก็คือสมองของพวกเขาเอง พวกเขารู้ว่าความฉลาดที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณมีความรู้มากแค่ไหน แต่วัดกันที่ว่าคุณสามารถจัดการกับความคิด อารมณ์ และสมาธิของตัวเองได้ดีเพียงใดต่างหาก นี่คือสิ่งที่คนฉลาดรู้ และเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงแบ่งเวลามาให้กับความเงียบ และการอยู่กับลมหายใจของตัวเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เรื่องนี้ที่คนฉลาดรู้เกี่ยวกับการทำสมาธิมันคืออะไรกันแน่ทำไมกิจกรรมที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย และไม่ทำอะไรเลยนี้ ถึงกลายเป็นอาวุธลับที่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพทางคิด การตัดสินใจ และการใช้ชีวิตของพวกเขาได้อย่างมหาศาล เราจะไม่ได้มองในมุมของความเชื่อหรือจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียว แต่เราจะสำรวจลึกลงไปในระดับของวิทยาศาสตร์ทางสมอง เพื่อให้คุณได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ทุกครั้งที่คุณนั่งหลับตาและจดจ่ออยู่กับลมหายใจ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างกับสมองของคุณ และการเปลี่ยนแปลงนั้นมันส่งผลต่อความฉลาดและความสำเร็จของคุณได้อย่างไร ลองลืมภาพจำเก่าๆเกี่ยวกับการทำสมาธิไปก่อน ลืมภาพฤาษีนั่งบนยอดเขา หรือการต้องนั่งขัดสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพราะแก่นแท้ของมันคือการฝึกฝนสมองที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา และมันคือการลงทุนทางเวลาที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดอย่างหนึ่ง ที่คุณจะสามารถทำเพื่อตัวเองได้ เรื่องแรกที่คนฉลาดเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คือการทำสมาธิไม่ใช่การพยายามทำให้สมองว่างเปล่า หรือการหยุดคิด ความคิดเป็นธรรมชาติของสมอง เหมือนกับการเต้นที่เป็นธรรมชาติของหัวใจ เราไม่สามารถสั่งให้หัวใจหยุดเต้นได้ฉันใด เราก็ไม่สามารถสั่งให้สมองหยุดคิดได้ฉันนั้น ความพยายามที่จะหยุดคิด มีแต่จะสร้างความตึงเครียด และทำให้เราล้มเหลว แต่สิ่งที่การทำสมาธิฝึกฝนเราจริง ๆ คือการเป็นผู้สังเกตการความคิดของตัวเอง ลองนึกภาพว่าความคิดของคุณเป็นเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า ปกติแล้วเรามักจะกระโจนเข้าไปเกาะติดกับก้อนเมฆแต่ละก้อน โดยเฉพาะก้อนเมฆสีเทาที่เต็มไปด้วยความกังวล หรือก้อนเมฆที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีต เราปล่อยให้มันพัดพาเราไปอย่างไร้ทิศทาง แต่การฝึกสมาธิคือการสอนให้เรานั่งลงบนพื้นดินอย่างมั่นคง แล้วเหงนมองดูก้อนเมฆเหล่านั้นลอยผ่านไป เราเห็นมัน เรารับรู้ว่ามันมีอยู่ แต่เราไม่จำเป็นต้องกระโจนตามมันไปทุกก้อน ความสามารถในการสร้างระยะห่าง ระหว่างตัวเรากับความคิดของเรา นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางคิดที่แท้จริง คนฉลาดรู้ว่าพลังไม่ได้อยู่ที่การควบคุมความคิด แต่อยู่ที่การไม่ให้ความคิดมาควบคุมเราต่างหาก เมื่อคุณสามารถมองเห็นความคิดของตัวเองได้อย่างเป็นกลาง คุณจะเริ่มเห็นรูปแบบความคิดซ้ำๆที่คอยฉุดรั้งคุณไว้ คุณจะเห็นอคติที่ซ่อนอยู่ คุณจะเห็นความกังวลที่ไม่มีมูลความจริง และเมื่อคุณเห็นมัน คุณถึงจะสามารถเลือกได้ว่าจัดการกับมันอย่างไร นี่คือทักษะที่เรียกว่า Metacognition หรือการตระหนักรู้ในความคิดของตนเอง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสติปัญญา และการตัดสินใจที่เฉียบคม ทีนี้เรามาดูกันในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมองกันบ้าง เมื่อเราฝึกเป็นผู้สังเกตการความคิดแบบนี้ สมองของเรามีสิ่งที่เรียกว่า Neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาท หมายความว่าสมองสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและหน้าที่การทำงานได้ตลอดชีวิต ตามประสบการณ์และการฝึกฝน พูดง่ายๆก็คือ สมองก็เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกส่วนไหน ส่วนนั้นก็จะแข็งแรงขึ้น การทำสมาธิก็เปรียบเสมือนการเข้ายิม เพื่อบริหารสมองในส่วนที่สำคัญที่สุด ส่วนแรกที่ได้รับผลกระทบโดยตรง และเป็นที่พูดถึงกันมากที่สุดคือ เปลือกสมองส่วนหน้า หรือ Prefrontal Cortex พี เอฟ ซี สมองส่วนนี้เรียกได้ว่าเป็น ซี อี โอ ของเราเลยทีเดียว มันทำหน้าที่เกี่ยวกับการคิดเชิงบริหาร การวางแผน การตัดสินใจ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การควบคุมอารมณ์ และการจดจ่ออยู่กับเป้าหมาย ลองนึกภาพ ซี อี โอ ที่ถูกรบกวนตลอดเวลา มีโทรศัพท์เข้าไม่หยุด มีอีเมลเด้งขึ้นมาทุกนาที มีคนเดินเข้าออกห้องมาขอคำปรึกษาเรื่องไม่เป็นเรื่องตลอดวัน ซี อี โอ คนนั้นย่อมไม่สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญได้ดีนัก สมองของเราในยุคปัจจุบันก็ไม่ต่างกัน เราถูกกระหน่ำด้วยข้อมูลและการแจ้งเตือนต่างๆ นานา ทำให้ ซี อี โอ ในหัวของเราทำงานหนักเกินไปและอ่อนล้า การทำสมาธิเปรียบเสมือนการปิดประตูห้องทำงานของ ซี อี โอ ให้เขาได้มีเวลานั่งเงียบๆเพื่อคิด ทบทวน จัดลำดับความสำคัญและวางกลยุทธ์อย่างแท้จริง งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากมายพบว่า คนที่ทำสมาธิเป็นประจำ จะมีเนื้อสีเทาหรือ Gray Matter ในสมองส่วน Prefrontal Cortex หนาแน่นขึ้น ซึ่งหมายความว่าสมองส่วนที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์ และควบคุมตัวเองนั้นแข็งแรงขึ้นจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร คือความสามารถในการโฟกัสกับงานที่อยู่ตรงหน้าได้มากขึ้น โดยไม่วอกแวก คือความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่กดดันได้ดีขึ้น โดยไม่ตื่นตระหนก คือความสามารถในการตัดสินใจ โดยใช้วิจารณญาณมากขึ้น โดยใช้อารมณ์ชั่ววูบ นี่คือสิ่งที่คนฉลาดต้องการ เพราะพวกเขารู้ว่าคุณภาพของชีวิตและผลงานขึ้นอยู่กับคุณภาพของการตัดสินใจในแต่ละวันนั่นเอง ส่วนที่สองของสมองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าทึ่ง คือ Amygdala ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารมณ์ โดยเฉพาะความกลัวและความกังวล มันเปรียบเสมือนระบบสัญญาณเตือนภัยของร่างกาย เมื่อเราเจอกับสิ่งที่สมองตีความเป็นอันตราย Amygdala จะส่งสัญญาณให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียด อย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมา เตรียมพร้อมให้เราสู้หรือหนี fight หรือ flight ซึ่งในสมัยดึกดำบรรพ์มันมีประโยชน์มากในการเอาตัวรอดจากสัตว์ร้าย แต่ในโลกปัจจุบัน อันตรายที่เราเจอส่วนใหญ่ไม่ได้คุกคามถึงชีวิต มันคือการ present งานหน้าห้องประชุม คืออีเมลตำหนิจากเจ้านาย คือรถติดบนท้องถนน แต่ระบบสัญญาณเตือนภัยของเรากลับทำงานเหมือนเดิม ทำให้เราอยู่ในภาวะเครียดเรื้อรัง การทำสมาธิเปรียบเสมือนการเข้าไปปรับจูนความไวของสัญญาณเตือนภัยนี้ใหม่ งานวิจัยพบว่าการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง สามารถทำให้ขนาดของ Amygdala ลดลงได้จริง ในขณะที่การเชื่อมต่อระหว่าง Amygdala กับ Prefrontal Cortex กลับแข็งแรงขึ้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเมื่อมีสิ่งกระทบเข้ามากระทบ Amygdala ของเราจะทำงานน้อยลง หรือไม่ตื่นตูมง่ายเหมือนเคย และในขณะเดียวกัน ซี อี โอ พี เอฟ ซี ก็จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น สามารถประเมินได้ว่า โอเค นี่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะ ไม่ต้องตื่นตระหนก ผลลัพธ์คืออะไรครับ คือเราจะกลายเป็นคนที่สงบลง มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดน้อยลง และสามารถคิดหาทางแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์โกรธหรือความกลัวเข้าครอบงำ นี่คือรากฐานของความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งในหลาย ๆ สถานการณ์สำคัญกว่า ไอ คิว เสียอีก นอกจาก ซี อี โอ ที่แข็งแรงขึ้น และระบบเตือนภัยที่สงบลงแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเครือข่ายในสมองที่น่าสนใจมาก นั่นคือ Default Mode Network หรือ ดี เอ็ม เอ็น หรือเครือข่ายภาวะปกติ เครือข่ายนี้จะทำงานเมื่อเราไม่ได้จดจ่ออยู่กับอะไรเป็นพิเศษ หรือพูดง่ายๆ คือตอนที่เราใจลอยนั่นเอง มันคือส่วนที่ทำให้เราคิดถึงเรื่องในอดีต กังวลเรื่องในอนาคต และคิดถึงเรื่องของตัวเองเป็นหลัก ดี เอ็ม เอ็น มีประโยชน์ในการสร้างตัวตนและวางแผน แต่เมื่อมันทำงานมากเกินไป มันคือที่มาของความฟุ้งซ่าน ความวิตกกังวล และความทุกข์ใจ เพราะเรามักจะวนเวียนอยู่กับความผิดพลาดในอดีต หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คนฉลาดรู้ว่าการปล่อยให้ ดี เอ็ม เอ็น ควบคุมชีวิต คือการสูญเสียพลังและเวลาไปกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้
การทำสมาธิโดยเฉพาะการจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ เช่น ลมหายใจเข้าออก เป็นการฝึกให้สมองปิดสวิตช์การทำงานของ ดี เอ็ม เอ็น ชั่วคราว และหันมาเปิดใช้งานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการจดจ่อตามกันแทน เมื่อเราฝึกแบบนี้บ่อยๆ เราจะมีความสามารถในการรู้ทัน ความคิดฟุ้งซ่านของตัวเองได้เร็วขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ากำลังจมอยู่กับความกังวล เราจะสามารถดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้น เหมือนกับการที่เรากำลังขับรถ แล้วเผลอขับออกนอกเลน แต่เรามีสติรู้ตัวและหักพวงมาลัยกลับเข้ามาในเลนได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถในการควบคุมการทำงานของ ดี เอ็ม เอ็น นี่เอง ที่ทำให้เราสามารถเป็นนายของความคิดและอารมณ์ได้อย่างแท้จริง และทำให้เราใช้พลังสมองไปกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหัวของเรา เมื่อกระบวนการในสมองถูกปรับจูนให้ดีขึ้นผ่านการทำสมาธิแล้ว ผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมาเป็นทักษะที่จับต้องได้นั้นมีอะไรบ้าง ทักษะแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ พลังแห่งการจดจ่อหรือโฟกัสที่เฉียบคมขึ้น ในยุคที่สิ่งรบกวนมีอยู่ทุกหนแห่ง ความสามารถในการจดจ่อถือเป็นมหาอำนาจอย่างหนึ่ง
คนที่สามารถทำงานชิ้นหนึ่งได้อย่างต่อเนื่อง เป็นเวลา หนึ่ง หรือ สอง ชั่วโมง โดยไม่เช็คโทรศัพท์ หรือเปิดโซเชียลมีเดีย จะสร้างผลงานที่มีคุณภาพ และปริมาณมากกว่าคนที่ทำงานแบบกระจัดกระจายอย่างมหาศาล การทำสมาธิเปรียบเสมือนการยกเวทให้กับกล้ามเนื้อแห่งการจดจ่อ ทุกครั้งที่ความคิดวอกแวกไประหว่างการทำสมาธิ แล้วเราค่อยๆ ดึงมันกลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวล นั่นคือการออกกำลังกายหนึ่งครั้ง ยิ่งทำบ่อย กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น คนฉลาดรู้ดีว่าเวลาของทุกคนมีเท่ากัน คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สิ่งที่สร้างความแตกต่างคือ คุณภาพของความใส่ใจ attention ที่เรามอบให้กับแต่ละช่วงเวลา พวกเขาจึงลงทุนฝึกฝนการบริหารจัดการทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดนี้ ซึ่งก็คือความใส่ใจของพวกเขานั่นเอง การมีสมาธิที่ดีไม่ได้หมายถึงแค่การทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่มันหมายถึงการที่คุณสามารถอยู่กับคนที่คุณรักได้อย่างเต็มร้อย สามารถฟังสิ่งที่เขาพูดได้อย่างแท้จริง โดยไม่คิดเรื่องอื่น มันหมายถึงการที่คุณสามารถลิ้มรสชาติของอาหารได้อย่างเต็มที่ หรือชื่นชมความงามของพระอาทิตย์ตกได้อย่างดื่มด่ำ มันคือการยกระดับคุณภาพของทุกประสบการณ์ในชีวิต ทักษะที่ สอง คือความชัดเจนในการคิด หรือ clarity of thought เมื่อเราสามารถสร้างระยะห่างระหว่างตัวเราและความคิดได้ เราจะสามารถมองเห็นปัญหาต่างๆ ได้อย่างทะลุปรุโปร่งมากขึ้น ลองนึกภาพน้ำในแก้วที่เต็มไปด้วยตะกอน ถ้าเราเขย่าแก้วตลอดเวลา น้ำก็จะขุ่นมัว มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าเราวางแก้วไว้นิ่ง ๆ สักพัก ตะกอนก็จะค่อยๆ ตกสู่ก้นแก้ว ทำให้น้ำกลับมาใสเหมือนเดิม การทำสมาธิก็เหมือนกับการวางแก้วน้ำในใจของเราให้นิ่งลง เมื่อความขุ่นมัวของอารมณ์ และความคิดฟุ้งซ่านจางลง เราจะมองเห็นแก่นแท้ของปัญหาได้ชัดเจนขึ้น เห็นทางเลือกต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้อาจไม่เคยเห็นมาก่อน คนฉลาดรู้ว่าคำตอบที่ดีที่สุดมักไม่ได้มาจากการคิดอย่างบ้าคลั่ง แต่มาจากการหยุดคิด และปล่อยให้ความชัดเจนปรากฏขึ้นมาเอง
นอกจากนี้การฝึกสมาธิยังช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่า พื้นที่ว่างระหว่างสิ่งเร้า และการตอบสนอง space between stimulus and response ตามปกติแล้วเมื่อมีคนพูดจาไม่ดีกับเรา สิ่งเร้า เราอาจจะโต้ตอบกลับด้วยความโกรธทันที การตอบสนอง แต่เมื่อเราฝึกสมาธิ เราจะสร้างพื้นที่ว่างเล็กๆ ขึ้นมาได้ ในพื้นที่นั้นเราจะตระหนักรู้ถึงความโกรธที่กำลังก่อตัวขึ้น แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร เราอาจจะเลือกที่จะนิ่งเงียบ เลือกที่จะตอบกลับอย่างสุภาพ หรือเลือกที่จะเดินจากไป การมีความสามารถในการเลือกตอบสนองนี่แหละครับ คือพลังที่แท้จริงที่ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์ที่ทำตามสัญชาตญาณ และเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำและนักแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยม ทักษะที่ สาม ซึ่งอาจจะดูสวนทางกับภาพลักษณ์ของความนิ่งสงบ แต่กลับเป็นผลพลอยได้ที่สำคัญมาก นั่นคือความคิดสร้างสรรค์ creativity ความคิดสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยม มักไม่ได้เกิดจากการจงใจเค้นสมอง แต่เกิดในช่วงเวลาที่เราผ่อนคลาย เช่น ตอนอาบน้ำ ตอนเดินเล่น หรือตอนใกล้จะหลับ เพราะช่วงเวลาเหล่านั้น คือตอนที่สมองส่วนที่คิดวิเคราะห์ ลดการควบคุมลง และปล่อยให้สมองส่วนอื่น ๆ เชื่อมโยงข้อมูลที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันได้อย่างอิสระ การทำสมาธิเป็นการสร้างสภาพที่เอื้อต่อการเกิดความคิดสร้างสรรค์แบบนี้โดยตรง เมื่อเราปล่อยวางจากความพยายามที่จะควบคุมทุกอย่าง และปล่อยให้จิตใจได้พักผ่อนอย่างตื่นรู้ มันจะเปิดประตูให้ข้อมูลเชิงลึก หรือไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมาเอง คนฉลาดในแวดวงศิลปะ วิทยาศาสตร์และธุรกิจจำนวนมาก ใช้วิธีนี้เป็นเครื่องมือในการหาทางออกให้กับปัญหาที่ซับซ้อน พวกเขารู้ว่าบางครั้งการไม่ทำอะไรเลย กลับเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ทักษะที่ สี่ คือความแข็งแกร่งทางใจ หรือ resilience ความสามารถในล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ชีวิตย่อมต้องเจอกับความผิดหวัง ความล้มเหลว และการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอ คนที่ขาดความแข็งแกร่งทางใจ อาจจะจมอยู่กับความทุกข์นั้นเป็นเวลานาน แต่คนที่ฝึกสมาธิจะเรียนรู้สัจธรรมข้อหนึ่งอย่างลึกซึ้ง นั่นคือทุกสิ่งไม่เที่ยง impermanence พวกเขาเฝ้าสังเกตความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเข้าใจว่าความสุขก็อยู่ไม่นาน และความทุกข์ก็เช่นกัน การเข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยงนี้ ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเย็นชา แต่ทำให้เรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น เมื่อเจอเรื่องดีๆ เราก็ชื่นชมมันอย่างเต็มที่ โดยไม่ยึดติด และเมื่อเจอเรื่องร้ายๆ เราก็รับรู้ถึงความเจ็บปวด แต่ก็รู้ว่ามันจะผ่านไปในที่สุดทำให้เราสามารถฟื้นตัวจากอุปสรรคได้เร็วขึ้น และเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง คนฉลาดรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณไม่เคยล้มเลย แต่วัดกันที่ว่าคุณลุกขึ้นมาได้เร็วแค่ไหนต่างหาก เมื่อเห็นประโยชน์มากมายขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะเริ่มต้นอย่างไร คนฉลาดรู้ว่ากุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อนของเทคนิค แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอ การทำสมาธิวันละ ห้า นาทีทุกวัน มีประสิทธิภาพมากกว่าการทำหนึ่งชั่วโมงในวันหยุดสุดสัปดาห์เพียงวันเดียว เพราะมันคือการฝึกสมองให้คุ้นเคยกับสภาพใหม่นี้อย่างค่อยเป็นค่อยไป วิธีที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้น คือการฝึกสมาธิโดยใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือ หาที่นั่งเงียบๆที่จะไม่มีใครรบกวนคุณ สัก ห้าถึงสิบ นาที นั่งในท่าที่สบาย อาจจะเป็นบนเก้าอี้โดยวางเท้าราบกับพื้น หรือนั่งขัดสมาธิบนพื้นก็ได้ สิ่งสำคัญคือให้หลังตรงแต่ไม่เกร็ง เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวแต่ก็ผ่อนคลาย จากนั้นค่อยๆหลับตาลง แล้วนำความใส่ใจทั้งหมดของคุณมาอยู่ที่ลมหายใจ สังเกตความรู้สึกของลมที่ผ่านเข้าออกปลายจมูก สังเกตการขยายตัวและยุบตัวของหน้าท้องหรือหน้าอก ไม่ต้องพยายามควบคุมลมหายใจ แค่สังเกตมันตามที่เป็นจริง แน่นอนว่าไม่นานนัก ความคิดของคุณก็จะเริ่มวอกแวก มันอาจจะคิดถึงเรื่องงานที่ต้องทำ คิดถึงบทสนทนาเมื่อวาน หรือวางแผนมื้อเย็น นี่เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งครับ มันคือธรรมชาติของสมอง อย่าหงุดหงิดหรือตำหนิตัวเองที่ไม่มีสมาธิ หน้าที่ของคุณมีเพียงอย่างเดียวคือ สังเกตว่าจิตใจได้วอกแวกไปแล้ว และเมื่อรู้ตัวก็ค่อยๆนำความใส่ใจกลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แค่นั้นเองครับ ทั้งหมดของการฝึกก็มีอยู่เท่านี้ คือการรู้ทันเมื่อใจลอย และการดึงมันกลับมาที่ลมหายใจทำซ้ำไปเรื่อยๆทำซ้ำไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คุณทำแบบนี้ เท่ากับคุณกำลังสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆในสมองกำลังบริหารกล้ามเนื้อแห่งการจดจ่อให้แข็งแรงขึ้นทีละนิด หลายคนอาจจะมีข้ออ้างว่าไม่มีเวลา แต่คนฉลาดจะมองว่านี่ไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นการซื้อเวลากลับคืนมาต่างหาก เวลา ห้า นาทีที่ใช้กับการทำสมาธิในตอนเช้า อาจจะทำให้คุณทำงานในช่วงสายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นเท่าตัว ประหยัดเวลาที่จะเสียไปกับการทำงานผิดพลาดเพราะใจลอย หรือเสียไปกับการจมอยู่กับอารมณ์ขุ่นมัวได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุด บางคนอาจจะบอกว่ามันน่าเบื่อ ใช่ครับ ในช่วงแรกมันอาจจะดูน่าเบื่อ เพราะเราเคยชินกับการถูกกระตุ้นจากภายนอกตลอดเวลา แต่ความเบื่อนี่เองคือประตูสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราอดทนอยู่กับความเรียบง่ายของลมหายใจได้ เราจะเริ่มสังเกตเห็นความละเอียดอ่อนของสิ่งต่างๆ รอบตัวได้มากขึ้น เราจะเริ่มได้ยินเสียงความคิดและอารมณ์ของตัวเองชัดขึ้น คนฉลาดรู้ว่าภายใต้ความน่าเบื่อนั้น ซ่อนไว้ซึ่งความเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น เรื่องนี้ที่คนฉลาดรู้และทำให้เขาหันมาทำสมาธิ จึงไม่ใช่เรื่องของความเชื่อที่เลื่อนลอย ไม่ใช่แค่การหาความสงบชั่วครั้งชั่วคราว แต่คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การทำสมาธิคือกระบวนการฝึกฝนและปรับปรุงประสิทธิภาพของสมองโดยตรง มันคือการอัปเกรดระบบปฏิบัติการในหัวของเราให้ทำงานได้ดีขึ้น พวกเขารู้ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และข้อมูลท่วมท้น ผู้ที่จะเป็นฝ่ายได้เปรียบ ไม่ใช่คนที่มีข้อมูลมากที่สุด แต่เป็นคนที่มีจิตใจที่สงบและชัดเจนที่สุด สามารถกรองข้อมูลที่สำคัญออกจากขยะข้อมูลได้ สามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดภายใต้ความกดดัน และสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ให้มาบ่อนทำลายเป้าหมายได้ การทำสมาธิสำหรับเขาจึงไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นสิ่งจำเป็น มันคือสุขอนามัยทางจิตที่สำคัญไม่แพ้การแปรงฟันหรือการอาบน้ำ มันคือการฝึกฝนเพื่อความเป็นเลิศ คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด นั่นคือจิตใจของพวกเขาเอง เพราะพวกเขารู้ดีว่าไม่ว่าคุณจะมีความสามารถ มีความรู้ หรือมีทรัพยากรภายนอกมากเพียงใด แต่ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมโลกภายในของตัวเองได้ คุณก็จะไม่มีวันใช้ศักยภาพเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่เลย ลองเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องหาคอร์สราคาแพง แค่เพียง ห้า นาทีกับลมหายใจของคุณเอง แล้วคุณจะเริ่มเข้าใจด้วยตัวเองว่าทำไมคนฉลาดถึงเลือกที่จะแบ่งเวลาให้กับความเงียบ เพราะในความเงียบนั้นเองที่ซ่อนไว้ซึ่งพลัง สติปัญญา และอิสรภาพที่แท้จริง